I for asking. Couldn't slow down so we hang the crazy shit. You use plastic. We by the tennis. I see some people... ถ่ายรูปแบบนี้ไหมนานไหมเดี๋ยวชอบกินเหลืองเจ้าติดเหลืองไม่มีอะไรเดี๋ยวชอบกินเหลืองอยากกินเหลืองจังนะครับก็ก็ติดเป็นหลายคลิปแล้วครับใช่เหรอติดเพลงแล้วเราก็ไปลบด้วยนะยังไม่รู้เลยลูกต้อมแต่พ่อคุโธ่ก็หอดลูกต้อมเหมือมกันลูกต้อมยังไงแล้วมาร้อนไยกับน้าแมนไหมฮ แมนนไงแมนตัวโคตรสูงเลยกลายเป็นก็ดูเตี้ยไปเลยใครนะแมนไงมึงไม่รู้จักใช่ไหมล่ะไม่แมนใครก็ไม่คยรู้จักหรอกจิ้นตามเขาอยูกได้ทักทิพย์พอใจแล้วไอ้จอไรเดอร์พี่รู้จักเอาไปอั้นกินเหล้าอยู่ไปอั้นเลยแหมแต่พี่เจ้าของเซิร์ฟอยู่ไหนเจ้าของเซิร์ฟอแมวอยู่เนี่ยเจ้าของเซิร์ฟอยู่ไหนขถ่ายกันนะแมนเนี่ยผมถ่ายให้หน่อยได้ไหมได้ได้